สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรานะคะ วันนี้จะชวนเพื่อนๆทำขนมไข่อบด้วยเตาแก๊สหรือว่าเตาถ่านก็ได้นะคะ วิธีทำก็ง่ายๆค่ะ มาเริ่มลงมือทำกันเลยค่ะ วันนี้ใช้ไข่เป็ดทำนะคะ ไข่เป็ดก็เลือกที่สดแล้วก็ใหม่ ไข่เป็ด 6 ฟองค่ะ ตีสปีดต่ำก่อน พอฟองขึ้นหยาบๆแบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะทยอยใส่น้ำตาลทรายค่ะ น้ำตาลทรายก็ใช้อยู่ที่ 200 กรัมนะคะ พอใส่น้ำตาลทรายหมดแล้วเราก็จะตีต่อด้วยสปีดสูงสุดนะคะ ใช้เวลาตีประมาณ 7 นาที ไข่ของเราก็จะขาวข้นเป็นครีมแบบนี้นะคะ แป้งสาลีอเนกประสงค์ 150 กรัม ร่อนเตรียมไว้ก่อนนะคะ ใส่เกลือเล็กน้อยค่ะ แล้วก็ตีสปีดต่ำนะคะ ให้พอเข้ากัน จากนั้นเราจะโรยแป้งที่เราร่อนไว้นะคะ ใส่ทีละน้อยค่ะ แล้วก็ตีสปีดต่ำเพื่อไม่ให้แป้งของเราจมลงไปข้างก้นนะคะ เราจะใส่ไปตีไปแบบนี้ค่ะ จากนั้นเราก็จะใส่กลิ่นวานิลา2ฝา ตีผสมเบาๆให้เข้ากันดีอีกรอบหนึ่งค่ะ จากนั้นก็เทใส่ถุงบีบไว้เลยนะคะ พิมพ์หรือว่าเตาขนมไข่เราจะต้องตั้งไฟให้ร้อนก่อนนะคะ จากนั้นเราก็จะทาน้ำมันบางๆค่ะ น้ำมันก็ใช้เป็นน้ำมันพืช น้ำมันถั่วเหลืองนะคะ ใส่มะละกอ3สีด้านล่างค่ะ จากนั้นก็บีบแป้งใส่ให้เต็มหลุมเลยนะคะ สำหรับเตาเราจะใช้เป็นเตาถ่านหรือว่าเตาแก๊สก็ได้นะคะ ใช้ไฟกลางค่อนอ่อนค่ะในการอบขนม พอเราหยอดเต็มทุกหลุมแล้วนะคะ เราก็ปิดฝาใช้ฝาหม้อนี่แหละค่ะ ปิดประมาณ 3 นาทีนะคะ จะเปิดเช็คดูก่อนก็ได้ค่ะว่าสุกหรือยัง เราจะคว่ำหน้าขนมไว้แบบนี้ 1-2 นาทีนะคะ ถ้าหน้าแห้งดีแล้วก็เอาขึ้นได้เลยค่ะ สูตรนี้ทำเสร็จแล้วได้เกือบ 100 ชิ้นเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากทำขายสามารถทำขายสร้างอาชีพได้เลยค่ะ สำหรับส่วนที่เหลือนี้นะคะ มันไม่พอเตาค่ะ ก็เลยนำเข้าหม้อทอด อบในหม้อทอดไร้น้ำมันแบบนี้นะคะ ก็ทำได้เหมือนกันค่ะ นุ่มฟูน่ากินเหมือนกันนะคะ สูตรนี้จะหวานพอดี เนื้อนุ่มฟูไม่ฝืดคอนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ